การที่เราจะแบบเป็น professional แบบนี้หรือว่าค้นหาตัวเองแบบนี้คือเราจะต้องแบบมีวิธีคิดยังไง
การที่จะก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จนั้น มันมีอยู่ไม่กี่อย่างครับ จะบอกเทคนิคให้นะครับ ไม่เคยบอกใครมาก่อน อากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อยที่สุด
ค่ะ
และอะไรอะที่มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเลย ความรัก
คือพอฟังแล้วก็อินมากเลยชีวิตจริงพี่ติ๊กเป็นคนโรแมนติกไหมคะกับภรรยา
ความรักก็เป็นอย่างนี้ครับ บางครั้งมันก็เปลี่ยนแปลงไปตาม สภาพ ความเป็นจริงนะซึ่งเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้
ค่ะ พี่ติ๊กอายุ60แล้วหลัง60มีแผนไหมคะว่าจะใช้ชีวิตยังไงจะเลิก ร้องเพลงแต่งเพลงไหม Click on Clear Exclusive ในเทปนี้นะคะวันนี้พี่ติ๊กชิโร่จะมาแบ่งปันมุมมองในการทำงานศิลปะให้เป็นส่วนหนึ่งของเพลงที่เขาร้องเพลงที่เขาเล่นรวมถึงมีอีกหนึ่งมุมมองแรงบันดาลใจฝากไปถึงน้องๆรุ่นใหม่ด้วยค่ะ เวลาพี่ติ๊กทำงานออกมาเนี่ยคืองานที่สอง ต่อมาในช่วงเวลาใกล้ๆกันนะมันจะต้องดีกว่าอะไรเป็นตัววัดของพี่ติ๊กว่ามันจะต้องดีกว่าเพลงแรก
มันขึ้นอยู่กับการสัมผัสจิตสัมผัส
จริง
ตาสัมผัส
ค่ะ
หูสัมผัส
เอ้ย
<laughs> ใจสัมผัส
เพราะมาก
คนที่พิการทางสายตาเนี่ยเป็นอัจฉริยะในโลกใบนี้ก็มีเยอะ
ค่ะ
เช่นสตีวี วันเดอร์ นะฮะ โฮเซ่ ฟิลิซาโนมีอีกหลายๆคนที่เป็นคนที่พิการทางสายตาแต่ว่าเป็นอัจฉริยะ
ค่ะ
ทางด้านดนตรี และบางคนหูหนวก
อืม
นะพิการทางหู ก็สามารถเป็น นักดนตรีในระดับโลกได้ เช่นบีโธเฟนนะฮะช่วงท้ายๆของเขาแต่งเพลงโดยที่เขาไม่ได้ยินเสียงอะไร
โหสุดยอดเลยนะอัจฉริยะมาก
ครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าใช่ ปิดตา แต่ยังคงได้ยินนี่คือสัมผัสนะ
ค่ะ
ปิดหูก็ยังได้กลิ่น โอ้โห มาอีกแล้วคนที่ฉันรักตาก็มองไม่เห็นหูก็ไม่ได้ยินแต่กลิ่นยังจำได้โอ้โหที่รักมาแล้วเหรอขอกอดทีประมาณนี้เพราะว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ฉันจำได้กลิ่นตัวเธอเนี่ยกลิ่นเหงื่อกลิ่นใครของเธอฉันจำได้ปิดตาแต่ยังคงได้ยินปิดหูก็ยังได้กลิ่นปิดไฟอ้าวปิดไฟที่จะมองเห็นได้เหรอ
ค่ะ
มันมองไม่เห็นแน่ๆแต่เห็นได้ด้วยจินตนาการ
จินตนาการ จินตนาการ
ปิดตา แต่ยังคงได้ยิน ปิดหูก็ยังได้กลิ่น ปิดไฟก็เห็นด้วยจินตนาการ อะไรที่เดินทางเร็วที่สุดในโลก
ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ความคิดถึงครับ
อ๋อเหรอคะเออจริงค่ะ
ใช่ จริงไหม
พอคิดตอนนี้ถึงเลย
คิดถึงเลย <laughs> เร็วกว่าอะไรทั้งหมด
เฉียบมาก
ใช่ครับเพราะฉะนั้นพอคิดได้แบบนี้ก็เลย บอกได้เลยว่าเพลงนี้ต้องมาแน่ๆ
คือรู้ตั้งแต่ตอนที่แต่งเสร็จแล้วว่า
ใช่ครับใช่
เพลงนี้ต้องดังแน่
ต้องดังแน่
คือเราพอฟังแบบนี้เนี่ยแปลว่าแบบปิมได้เห็นว่าการทำงานของพี่ติ๊กเนี่ยเหมือนกับต้องอยู่กับตัวเองมากเหมือนกันนะคะ
ครับ
กว่าจะทำงานออกมาต้องรู้จักตัวเองถ้าพูดถึงเรื่องของความเป็นนักแต่งเพลงหรือว่านักดนตรีเนี่ยจริงๆแล้วพี่ติ๊กเนี่ย ทำงานกลั่นออกมาจากอะไรเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนรุ่นหลังที่เป็นนักแต่งเพลงนักดนตรีบ้าง
ครับ ต้องบอกนะครับว่าการแต่งเพลงของผมเนี่ยในยุคใหม่เนี่ยนะครับในทางศิลปกรรมเขาเรียกว่าเป็นลัทธิอย่างเช่น
อืม
ลัทธิคลาสสิกนะฮะ
ค่ะ
ลัทธิ Impressionism นะฮะ
อ่าฮะ
Abstract ลัทธิ Semi Abstract
ค่ะ
ลัทธิ Landscape
ค่ะ
ทีนี้อย่างการแต่งเพลงของผมเนี่ย น่าจะเรียกว่าเป็นลัทธิคือยังไม่เคยมีใครคิด
ค่ะ
ว่าการแต่งเพลงมันจะเป็นลัทธิได้
อ่า
แต่ว่าถ้าจะให้ผมนิยาม คำว่ามันเป็นรูปแบบไหน อย่างเช่นเพลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงน่าจะเป็นรูปแบบของ contemporary หรือว่า
อืม
ร่วมสมัย
ค่ะ
นะเห็นว่าคำอย่างเช่นสลากยังมีกินแบ่ง
ค่ะ
นะเป็นคำที่หลายๆคนเขาก็บอกว่าเอามาแต่งเป็นเพลงได้ยังไง
ใช่
เนี่ยทำให้นักแต่งเพลงรุ่นใหม่ๆสามารถที่จะกล้าคิด
อืม
กล้าทำกล้าที่จะนำเสนอว่าเอ้ยติ๊กชิโร่ยังแต่งสลากยังมีกินแบ่งได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแต่งได้สิใช่ไหม
ค่ะ อืม
อย่างเช่นคำว่าน้ำเนี่ยพี่ติ๊กคิดไว้อย่างหนึ่งว่าน้ำก็คือน้ำที่เราดื่ม
ค่ะ
น้ำเนี่ยต่อไปในอนาคตเนี่ยจะมีสงครามแย่งชิงน้ำกัน
อืม
เพราะว่าน้ำจะเป็นสิ่งหายากแล้วอย่าลืมนะครับว่าต่อไปเนี่ยไม่แน่นะแม่น้ำหลายๆสายในโลกใบนี้อาจจะเหือดแห้ง
อือฮึ
แล้วก็ ทุกคนก็จะต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงน้ำซึ่งในร่างกายของเรามีน้ำตั้ง 70%
อือฮึ
เพราะฉะนั้นน้ำจะเป็นสิ่งสำคัญมากๆก็คือน้ำมันยังมีหมด
อืม อืม
แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเอาน้ำกับมัน มาอยู่คู่กัน
ค่ะ
น้ำมันซึ่งเป็นฟอสซิล
อ่าฮะ
น้ำมันยังมีหมด อันนี้เป็น
อ๋อ
ความหมายสองนัยยะนะครับ
โอ้นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
เนี่ยลึกมากนะครับลึกมากใช่
ลึกมากดูมีความเป็น abstract ดูมีการสื่อสารแบบ
ครับ
ขั้นสูง
ใช่ใช่ครับมีสองนัยยะที่สำคัญมากแล้วก็ อีกหน่อยไม่เกิน50ปีน้ำมันก็จะหมดไปจากโลก
ค่ะ เออ
เพราะว่ามีการใช้เยอะใช้เยอะใช้เยอะมันเป็นฟอสซิลใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนื่องด้วยเหตุผลนี่แหละฮะ ที่เราต้องกลับมาใช้เรื่องของไฟฟ้า
ค่ะ
อย่าลืมว่าตอนแรกๆที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรม
ค่ะ
เขาจะเลือกว่าตกลงจะใช้ไฟฟ้า หรือว่าจะใช้น้ำมันเผอิญว่าน้ำมันมีเยอะ
อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็ มูลค่ากับ เขาเรียกว่า แง่มุมของการทำธุรกิจมันเด่นชัดมากกว่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถึงแม้ว่าน้ำมันใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีการต่อสู้กันไกลๆว่า น้ำมันฉันยังทำเงินได้นะฮะก็เห็นสังเกตว่าจะมีสงครามการ
อืม
แย่งชิงตลาดกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย
ค่ะ
ซาอุดิอาระเบีย นะฮะ แล้วก็อเมริกา
อืม
นะก็จะมีการทำราคาของน้ำมันให้มันต่ำสุดนะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเพลง รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเนี่ยตอนที่แต่งเนี่ยขึ้นไปทำฝนเทียมที่โคราชครับ
โอ้โห
ครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ขึ้นไปทำฝนเทียมแล้วก็ได้เห็นเลยว่ามันยากลำบากมากในโคราชของเราจังหวัดที่
ค่ะ แห้งแล้งมา
เป็นถิ่นกำเนิดผมเนี่ยนะครับมันแห้งแล้งมากทางนักบินที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะต้องมีนักวิทยาศาสตร์ประมาณ3คนเป็นอย่างน้อยขึ้นไปทำฝนเทียมเขาบอกว่าติ๊กคอยดูนะดิไม่นานเนี่ย
อืม
ไอ้ที่มีแดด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 เนี่ยกระจกเครื่องบินเนี่ยเดี๋ยวก็จะมี เม็ดฝนเกาะ
อืม
ก็บอกโอ้โหมันจะได้เหรอ แสงแดดมันยังจ้าอยู่เลยสักพักโอ้โหมาแล้วเม็ดปุ๊บปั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 ๊บปุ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 ๊บ
ค่ะ
ปัดน้ำฝนปุ๊บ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  นี่ไง อันนี้ก็คืออากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ่อยที่สุด
ค่ะ
และอะไรอะที่มัน แทบจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเลยความรัก
อ
เพราะว่า
ืม
เราเองก็ยังยึดถือสมมติว่าเราเองก็เคยมีเพื่อน อย่างเช่นสมมติเราเคยล้อกันว่าสมัย อนุบาลเราเคยชอบคนนั้นเป็นแฟนคนนี้ มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่เปลี่ยนแปลงไปไหน
อืม
มันก็เลยถึงแต่งเพลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงได้รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
โอ้โห นี่พอฟังพี่ติ๊กเล่าถึงเรื่องของการแต่งเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยมันเหมือนกับว่า คือพี่ติ๊กใช้ชีวิต ประจำวัน แต่ก็
ครับ
สังเกตเห็นปรากฏการณ์แล้วก็เอามาแต่งเพลง นั่นหมายความว่าการเป็นนักแต่งเพลงนี้ต้องมีคุณสมบัติอย่างเช่นแบบช่างสังเกตอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ ครับใช่ ใช่ครับ
ช่างสังเกต
ฮะ
แล้วก็
แล้วก็
มีอะไรอีกไหมคะเผื่อคำแนะนำ
บางทีนั่งอยู่อย่างเงี้ยนะมีกีตาร์ตัวหนึ่ง
ให้น้องๆแต่งได้เลย
ใบไม้ก็ ร่วงหล่นลงมา
ค่ะ
ตาดาตาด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 า ใบไม้ร่วงคงพลิ้วพลิ้วโพย
คือได้ทันทีเลย
<laughs> ก็อันนี้ก็มีเพลงอยู่แล้วก็หมายความ
อยู่คืออยู่ใน DNA ของเรา
ครับ
ใช่ไหมคะ
มันจะมีบางอันที่สามารถบอกได้เลยนะครับ 1. หลักของความเป็นจริงในชีวิต 2.
จินตนาการ
ค่ะ
เอาแค่สองอย่างนี้ง่ายๆเท่านั้นก็สามารถที่จะสร้างงานแต่งเพลงได้แล้วครับ
อืมค่ะแต่ว่าอย่างเรื่องจริงในชีวิตเนี่ยกับจินตนาการคือถ้าสมมติว่าอย่างเป็นคนที่แบบไม่ได้อยู่กับเพลงไม่ได้ช่างสังเกตเนี่ยอย่างตัวปิมเองหรือว่าทั่วไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแต่งยากแต่งไม่ได้
แต่ละคนจะมีศักยภาพไม่เหมือนกันมีความสามารถไม่เหมือนกัน น้องปริมรู้ไหมครับว่า สมมติว่าในกองของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
น้องปริมลองผิวปากให้ดูหน่อยฮะ
ไม่ได้
ผิวปากไม่เป็น
ให้เป็น
อ่ะเห็นไหม
<laughs> ไม่ได้ อันนี้เพลงเรื่อง
เห็นไหมฮะ
Beauty and the Beast หนูจำได้
<laughs> จริงหรือเปล่า
<laughs> จริงเป็นดนตรีของ Walt Disney
อ๋อเหรอ
Beauty and the Beast ตอนนางเอกเปิดประตูออกมาเห็นไหมคะเราก็จะแบบมี
อ๋อพี่ไม่รู้นะ เอาไม่รู้นะเนี่ย
เขาเรียกว่าแบบองค์ความรู้คนละแบบ
<laughs> ครับเพราะฉะนั้นคนที่ผิวปากได้บางคนผิวปากไม่ได้
อืม
บางคน แต่งเพลงได้บางคนแต่งเพลงไม่ได้บางคนร้องเพลงได้บางคนร้องเพลงไม่ได้บางคนนับจังหวะได้
ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนนับจังหวะไม่ได้
อืม
เคยเห็นไหมคนที่เต้นแล้วก็ ไม่เข้าพวก
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเขาไม่เข้าใจจังหวะ
ค่ะ
หรือคนเราก็แตกต่างกันบางคนทำธุรกิจเก่งบางคนทำธุรกิจไม่เป็นเลย
ใช่ อืม อืม
นะฮะบางคนวาดรูปเนี่ยบอกว่าโอ้ที่ยากที่สุดผมวาดไม่เป็นวาดไม่เป็นวาดไม่เป็น
อ่ะ <laughs>
<laughs> บางคนก็แบบว่าวาดรูปทั้งวันแล้วก็เป็นอัจฉริยะ
ค่ะ
เนี่ยนะคือคนเรามันมี
อืม
DNA คนละแบบมันมาคนละสายในเรื่องของการทำงานในแง่มุมต่างๆมันก็จะกลายเป็นว่าไม่งั้นก็จะไม่มีศิลปินที่วาดภาพ
ค่ะ อืม
ไม่งั้นก็จะไม่มี thinker ก็จะไม่มี creative
ใช่
บางคนก็เพ้อฝันไปเรื่อยคิดได้อย่างเดียวแต่ทำไม่เป็น
คือเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสังคมไงค่ะทุกคนก็จะมีบทบาทไม่เหมือนกันแต่พอคุยกับพี่ติ๊กแล้วรู้สึกว่าเอ้ยพี่ติ๊กเนี่ย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
เหมือนกับมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์อ่านหนังสือต้องอ่านหนังสือเยอะด้วยไหมคะ
ครับใช่
ความรู้รอบตัว
ครับ
จำเป็นกับการเป็นนักแต่งเพลงเป็นศิลปินไหมคะ
โอ้แน่นอนแน่นอนนะฮะ แล้วก็อย่างบางที จะบอกเทคนิคให้นะครับไม่เคยบอกใครมาก่อน
ค่ะ
เวลาที่เราติดขัดในการแต่งเพลงเนี่ย
อืมทำยังไงคะ
จะหยิบหนังสือมาก็ได้นะฮะ
อา
หยิบหนังสืออะไรก็ได้บางทีไม่มีหนังสือพิมพ์ ก็ดูไอ้แป้นคีย์บอร์ด
เออ
ของคอมพิวเตอร์
เหรอคะ
ก็ดูได้แล้วก็ดู นอหนูดอเด็กทอทหารถอถุง
แล้วมันก็ลอยขึ้นมา
มันก็ลอยขึ้นมาลอยก็ขวาปุ๊บ
อืม
แล้วก็แต่งต่อได้
อืม
นะฮะในสมัยก่อนเนี่ยคือหมายความว่า ถ้าสมมุติจะบอกว่าแต่งเพลงใช้เวลาไหมใช้เวลา แต่ว่าในปัจจุบันนี้ถ้ามีกีตาร์ปั๊บก็แต่งได้เลยทันที
อ
หยิบออืกมาเลย
ม
โอ้น้องปริมวันนี้ใส่เสื้อสีแดง
<laughs>
แรงฤทธิ์แรงฤทธิ์คิดดีทำดีไทยเจริญ
โอ้ได้ทันทีเลย
ได้ทันทีเลย
คือถ้าเป็นเราก็คงคิดไม่ออกใช่ไหมคะแต่นี่คือแบบว่าอยู่กับงานเป็นงานอยู่เขาเรียกว่า
ครับ
work life ถ้าเป็นภาษาไทยสมัยใหม่คนมันก็เรียกว่า work life harmony
ครับ
คือมันกลมกลืนกลมเกลียว
ครับใช่
ไปกับงานแล้วพอเราก็พูดถึงเรื่องของงานไปแล้วก็สนุกมากๆเลยแต่ว่าบทบาทหนึ่งที่เราเห็นพี่ติ๊กนะคะในช่วงโควิด -19 พี่ติ๊กเองเนี่ยก็ออกมา เอาเงินของตัวเองเนี่ย มาช่วยเพื่อนๆศิลปินในช่วงที่ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกจริงๆว่าการแสดงสดดนตรีเนี่ยมันหายไปเลยทุกวันนี้ก็ยังน้อยมากๆที่จะออกมา
น้อยมากครับเพราะว่าตอนโควิด -19 เนี่ยนะครับจุดสำคัญที่สุดก็คือสถานที่ปิด
ค่ะ
อย่างตอนนี้เราเป็นสถานที่เรียกว่า Open Air
ค่ะ
นะฮะการพูดคุยกันของเราเงี้ยถ้าสมมติว่าเราเป็นโควิด
อืม
-19 คุณปริมเป็นโควิด -19 ก็เราก็ไม่ติดกันเพราะว่าเราห่างกันประมาณ2
อืม
เมตรนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ละอองจากการพูดคุยเนี่ยมันไปไม่ถึงกันนะเพราะฉะนั้น
ฝอยละออง อืม
ร้านอาหารใดๆที่ไม่มีการถ่ายเทอากาศ
ค่ะ
ผับ สถานบันเทิง คลับบาร์ ต้องปิดก่อน
อืม
แล้วก็เปิดที่หลัง
ใช
นะฮะ
่
อย่างสังเกตได้ว่าในประเทศเกาหลีประเทศเกาหลีเนี่ยก็มีอยู่ครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะ มีการปลดล็อกแล้ว แต่ว่าก็มีคน เข้าไปเที่ยว ในผับ ประมาณสัก300คน
อืม
ก็ติดประมาณ100คน
อืม
จุดนี้เองที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันกลับมามองดูว่า ไม่ได้ละ
ค่ะ
ผับบาร์ไนท์คลับพวกนี้จะต้องปิดก่อนเปิดทีหลังในฐานะที่เราก็เป็นนักดนตรีเก่าเวลาเข้าไปทำงานไม่ได้เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ในความที่เราเป็นคนห่วงใย
อืม
เป็น CSR
ค่ะ
แล้วก็เป็นนักดนตรีรุ่นพี่
อืม
ที่เป็นห่วงน้องๆก็เลยนำเอาเงิน
ค่ะ
ของตัวเอง 200,000 นะครับ มาแล้วก็ตั้งเป็นโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนปล่อยข่าวไปในกลุ่มของนักดนตรี จากนั้นก็จะมีนักดนตรีเดินทางมาแล้วก็เล่นดนตรีกันไปเล่นดนตรีจบ ก็จะมอบสตุ้งสตังค์ให้วงละ
ค่ะ
5,000 บาท
อ
นะบางคืนมา2คนก็ได้คนละ
ม
2,500 อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าเราอยากจะให้นักดนตรีของไทยเนี่ยมีเพลงที่เป็นของตัวเองนะใครมาเนี่ยบอกว่าขอให้เล่นเพลงของตัวเองก่อนได้ไหมแล้วก็มีการพูดคุยกับค่ายเพลงต่างๆว่า
อืม ค่ะ อืม
อยากจะให้ค่ายเพลงไหนที่เห็นความสำคัญของนักดนตรีที่ตกงานอยู่การให้กันนะฮะโดยไม่ต้องจ่ายสตางค์ค่าลิขสิทธิ์เพลงนะอันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะพอสมควรเป็น 300 วงเลยนะครับ
อืม อืม ค่ะ โอ้ 300วง
ครับครับผม
คือเหมือนกับว่าให้เขามาแสดงแล้วเราจ้างว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ ใช่ประมาณนั้น
ใช่ไหมคะ
ครับก็มีพี่ๆที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับอย่าง ทิพยประกันภัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ AIS นี่ก็มา
อืม
นำเอาเงินส่วนหนึ่งมาช่วย
อืม
โสมาภาไอทีก็นำเอาเงินส่วนหนึ่งมาช่วยด้วยพอโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยมันเริ่มจางหายไป
ค่ะ
ผับก็เริ่มเปิดแล้ว
อ่า
นะฮะผู้คนก็จะมาน้อยลงแล้วก็เข้าไปเล่นตามผับแล้ว จากนั้น
มาอีกรอบหนึ่ง
มาอีกรอบนึงตอนนี้โอ้โหเราก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับครับ
อ่า ค่ะพี่ติ๊กถ้าพูดถึงเรื่องของครอบครัวกันบ้างดีกว่าเห็นว่าตอนนี้
ครับโอเค ถ้าพูดถึงเรื่องครอบครัวขอไปเยี่ยมแป๊บนึงนะครับ
<laughs> เชิญค่ะ
ชัดเจน นี่แหละรักที่พองเต็มใจ ที่ไม่ใช่เป็นความรักที่ว่างเปล่า ที่เหงาเหมือนเงาที่เบลอเบลอ
อยากวกกลับไปเรื่องเพลงชัดเจนนิดหนึ่งนะคะที่พี่ติ๊กบอกว่าพี่ติ๊กมองว่าพูดถึงความรักที่ชัดเจนแต่อย่างในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นแม้กระทั่งใน
ครับ
Facebook อะค่ะคนยุคใหม่อะการตั้ง status อะ in a relationship เป็นแฟนกัน in an open relationship ก็คือแบบ คบกันแต่ก็ทุกคนสามารถ open ได้หรือบางความสัมพันธ์บอก situationship คือคลุมเครือ มันมีความสัมพันธ์เยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าทำไมพี่ติ๊กมองว่า
ครับ
ความรักเนี่ย มันถึงจะต้องชัดเจนตามเพลงที่บอกไป
ความหมายของคำว่ารักเนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะตีคุณค่าของมันความหมายของมัน
ค่ะ
ไว้ว่าอะไร ตอนที่แต่งเพลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเคยมีคนเขาบอกว่า ขอบคุณพี่ติ๊กมากๆเขาเองเนี่ย
อืม
เขามีชีวิตอยู่แต่ว่า อยู่ด้วยภาระหน้าที่นะครับมีครอบครัวแต่คนที่เขารักจริงๆอ่ะ
ค่ะ
เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
แต่ความรักนั้นมันก็ยังเป็นความรักที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
อื
มันซึ้งไหม
ม
ชีวิตนี้ฉันคงไม่ได้อยู่กับเธอแล้ว แต่ก็ฉันยังรักเธออยู่นะ
ค่ะ
ในเมื่อคนสองคนเนี่ยตกลงปรงใจกันแล้วว่า วันนี้เหมาะสมมากๆที่เราจะแต่งงานกัน
ค่ะ
คือความหมายของคำว่ารักเนี่ยมันชัดเจนที่สุดแล้ว
ค่ะ
บางคนก็ต้องยอมรับว่าความรักมันมีคุณค่ามันมีพลังมากๆเลย
อือฮึ
ถ้าสังเกตเห็นว่า ความรักเนี่ย เป็นสิ่งเดียวที่เดินทางได้ไกลที่สุดเดินทางได้เร็วที่สุดนะครับและ
ค่ะ
มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการแสดงให้เห็นว่า ความรักเนี่ยทรงพลังมากๆเช่นทัชมาฮาล
ค่ะ
นะฮะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆฉันอยากจะแสดงให้โลกนี้ได้เห็นว่านี่คือความรักที่มันยิ่งใหญ่ มากๆนำเสนอแง่มุมของความที่มันเป็น ความพิเศษของคำว่ารัก
คือมันเหมือนเป็นการขยายความรัก ว่ารักอย่างไรไม่รู้แหละแต่รักของพี่ติ๊กอะชัดเจน
ครับ ถูกต้องครับ
พอเราได้ฟังเพลงของพี่ติ๊กแต่ละเพลงเนี่ยโอ้โหมันกระแทกใจมากเลยนะคือพอฟังแล้วก็อินมากเลยชีวิตจริงพี่ติ๊กเป็นคนโรแมนติกไหมคะกับภรรยา
ก็คิดว่าใช่นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นคำว่า นี่แหละรักที่พองเต็มใจ ที่ไม่ใช่เป็นความรักที่
ที่ไม่ใช่เป็นความรักที่แปลกๆเหินเหินห่างห่างอยากใกล้กันอยากชิดกันอยากพูดทุกวันฉันรักเธอ ชัดเจน
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยไม่ใช่เป็นรักที่แปลกๆเหินเหินห่างๆ
ค่ะ ค่ะ
อยากใกล้กันอยากชิดกันอยากพูดทุกวันฉันรักเธอ
ค่ะ
นี่แหละคำว่าชัดเจน
อื
นี่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างของผมนี่ก็น่าจะเป็น
ม
คนคนหนึ่งถ้า จะพูดก็พูดได้นะครับว่า ก็เป็นคนโรแมนติกเหมือนกันนะในวัน
ค่ะ
ครบรอบแต่งงานวันแห่งความรักนะ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมานี่ได้ให้ดอกไม้ภรรยาไหมคะ
ไม่ได้ให้ครับ
<laughs>
ก็เป็นวันวาเลนไทน์ที่
ค่ะ
ซึมเศร้าพอสมควรนะครับ
อื
ก็เป็นวันวาเลนไทน์ที่
ม
ไม่ใช่เหมือนทุกๆปี
อื
นะเพราะว่า
ม
ถึงแม้ว่าจะครบรอบ การแต่งงานมา30ปีแล้วแต่ว่ามันก็ความรักก็เป็นอย่างนี้ครับบางครั้งมันก็ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์แบบอย่างเดียวมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวแปรมันก็เปลี่ยนแปลงไปตาม
อืม อืม อืม
สภาพ ความเป็นจริงนะซึ่งเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้
ค่ะ ค่ะและอย่างของลูกสาวสองคนนะคะกำลังสวยสะพรั่งเลย
ครับ ครับ
กำลังเป็นสาวเลยนี่จะตามรอยคุณพ่อไหมคะหมายความว่า
ใช่ครับใช่ครับก็มีความสามารถในหลายๆแบบนะไม่ว่าจะเป็นร้องเพลง
วงการบันเทิง ค่ะ
แต่งเพลง
ทั้งคู่เลยไหมคะ
ทั้งคู่เลยครับเป็นนางแบบทำงานที่เกี่ยวข้องกับ
อ๋อ ค่ะ
งานศิลปะ
แล้วพี่ติ๊กเองมีส่วนในการสนับสนุนลูกๆทั้งสองคนยังไงบ้าง
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ค่ะ
นะฮะความคิดของเขาความคิดของเราก็อาจจะ ไม่เหมือนกันซะทีเดียวเขาก็มีมุมมองอะไรของเขาขอบอกเลยนะครับอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครๆหลายๆคนนะฮะโดยเฉพาะยิ่งคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในยุคนี้
ค่ะ อืม
หลายๆคนเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงแล้วก็กังวล
ค่ะ อืม
กับ คนรุ่นใหม่ นะฮะ คนรุ่นเราเนี่ยอาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายก็ได้นะครับที่มีความอดทนนะครับ
ค่ะ
มีความกตัญญูกตเวทิตามีแนวคิดที่ฝังรากลึกมาจาก
อืม
หน้าที่พลเมือง
ค่ะ
นะฮะศีลธรรม และก็ ความคิดที่ถูกหล่อหลอมมาจากผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
เด็กยุคใหม่ ตื่นมาปั๊บนี่ก็เปิด Google ก่อนแล้วนะฮะเปิด YouTube นะฮะเปิด Twitter อะไรกันก่อนถึงแม้ว่ามันจะเป็นการสื่อสารในโลกยุคใหม่แต่มันก็มีพลังอำนาจมากจริงๆเด็กรุ่นใหม่หรือว่าประชาชนคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีมุมมองมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นปัจเจกเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ถ้าเชื่ออะไรผมคิดว่าเขาเชื่อเลย
อืม
นะฮะไม่ต้องกลั่นกรองอะไรมาก
ค่ะ
อย่างคนโบราณนะครับก็จะต้อง นอกจากจะมีแง่มุมของ พุทธศาสนาแล้วนะฮะ ก็ยังต้อง ค่อยๆคิด
ค่ะ
ค่อยๆวิเคราะห์ค่อยๆแยกแยะนะแต่ยุคสมัยนี้ อาจจะไม่จำเป็นแล้วนะเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ถือว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณพ่อคุณแม่รุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องเอาใจเข้ามาใส่ใจเราแล้วก็
อืม
พยายามเข้าถึงลูกๆให้ได้มากที่สุด
ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเด็กเด็กรุ่นเนี้ยเนี่ยบางทีเขาอาจจะรับแต่ผล
ครับ
ไม่ได้รู้เลยว่าเหตุเป็นอะไรหรือว่ามีกระบวนการอย่างไรในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบรับฟังแล้วก็พยายามที่จะเหมือนเป็นเพื่อนเขา
ครับ ครับ
คอยแนะนำทางหนึ่งทางสองทางสามปีนี้ต้องขออนุญาตพี่ติ๊กอายุ60แล้วใช่ไหมคะ
ฮะแซยิดแล้วครับ
60 ปีแล้ว แต่ว่ายังดูแบบ ยัง at heart ยังดูเหมือนเดิมเลยนะคะมีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรแล้วก็ อ่ะหลัง60มีแผนไหมคะว่าเอ๊ะจะใช้ชีวิตยังไงจะเลิก ร้องเพลงแต่งเพลงไหมหรือยังไงบ้างคะ
อันนี้มีแผนอยู่แล้วนะครับก็คือเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต ของติ๊กชิโร่นะครับคอนเสิร์ตชื่อนาเกียรตินาเกียรติ
ค่ะ
คอนเสิร์ตแซยิด <laughs>
จริงเหรอคะชื่อแซยิดเลยป่ะคะ
ครับผมครับครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็ยังจะ มีผลงานออกมาเรื่อยๆ
อืม
ผลงาน Tribute นะฮะก็คือเพลงทั้ง300เพลงที่ผมถือลิขสิทธิ์อยู่นะครับก็อาจจะมีศิลปินต่างๆมาร่วมกัน
ค่ะ
ร้องเพลงเป็นเพลง
ค่ะ
cover เป็น tribute
ค่ะ
นะฮะเพื่อที่จะนำผลงานออกมานะแล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์อะไรดีๆที่สร้างให้กับคนรุ่นใหม่นะฮะ
อืม
ก็อาจจะมีการสร้าง ศิลปินใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อืม อืมก็คือหมายความว่าแม้ว่าจะแซยิดใดๆก็ตามยังคงร้องเพลงแต่งเพลง
ใช่
ต่อไป
แล้วก็ยังทำงานศิลปะอยู่ถ้าจะถามว่าสนใจอะไรบ้างในตอนที่อายุ60แล้ว ผมอยากจะแบบว่า คูลดาวน์ลงมา
ค่ะ
ทำใจสบายๆนะฮะ อยู่กับธรรมชาติวาดรูปทำงานศิลปะไปเรื่อยๆก็คงจะเป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ
การใช้ชีวิตนะฮะที่อิงไปกับเรื่องของธรรมชาติแล้วก็งานศิลปะแต่แต่งเพลงนี้ยังไงก็
ค่ะ อืม
ต้องแต่งเพลงอยู่แล้วครับ
การที่เราจะแบบ เป็น professional แบบนี้หรือว่าค้นหาตัวเองแบบเนี้ยคือเราจะต้องแบบมีวิธีคิดยังไง
การที่จะก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จนั้นมันมีอยู่ไม่กี่อย่างครับอย่างหนึ่งก็คือ ใจรักมุ่งมั่นนะครับ คือการที่มีใจรักมุ่งมั่นก็หมายความว่าเรามีเอมของเราเรามีเป้าหมายของเราชัดเจนนะฮะพอมีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นมีความรักแล้วทำอะไรก็มีความสุข
อืม
อันที่สองก็คือต้องมีวินัยครับ
ค่ะ
การมีวินัยนั้น ก็หมายถึงว่าการที่จะเป็นนักกีฬาที่สามารถจะสร้างงานเป็นซูเปอร์สตาร์ sport superstar ได้ ก็ต้องมีการ หมั่น ในการฝึกซ้อม
อืม
ในการฝึกฝนนะฮะเช่นเดียวกันการจะอยู่ในวงการ บางคนถ้าจะเป็นนักแสดงก็เข้าใจ character นะหมั่นอ่านบท ทำความเข้าใจกับบทตีบทแตกนะฮะถ้าเป็นนักร้องก็ หมั่นฝึกฝนความอดทนต้องมี
อืม
นะครับความอดทนอดกลั้น นะในสิ่งรอบด้าน ผมเองนะฮะเคยมี เขาเรียกว่า กำหนดกฎเกณฑ์กับชีวิตตัวเองว่า
อืม
มาทางสองแพร่งแล้วจะไปดนตรีหรือว่าจะไปทางงานศิลปะ
ค่ะ
ผมเลือกไปทางด้านดนตรีก่อนเพราะดนตรีเนี่ยก็ยังสามารถหาเงินมาซื้อสีซื้อเฟรมได้แต่ว่าเราก็มีการปฏิญาณตัวเองนะครับว่า
อืม
ถ้าเดินทางไปถึงความสำเร็จของดนตรีแล้ว เราจะกลับมาหาทางด้านผลงานศิลปะ
อืม
นะฮะอันนี้ก็ต้องอดทนแล้วก็รอเป็น
ค่ะ
รอได้นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะ
อืม
แล้วก็วันหนึ่ง โอกาสจะเป็นของเรา
ค่ะเพราะฉะนั้นทุกความสำเร็จต้องใช้ความอดทนแล้วก็รอเวลาให้เป็นวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ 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 ด้วยความยินดีครับ
พี่ติ๊กชิโร่สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชัดเจนนี่แหละรักที่โตเต็มใจ ที่ไม่ใช่เป็นความรักที่แปลกๆเหินห่างๆอยากใกล้กันอยากชิดกันอยากพูดทุกวัน I love you.